สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับสื่อต่างประเทศนั้นรายงานข่าวนะครับว่าเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประธานาธิบดีโจไบเดนได้มีการลงนามคำสั่งพิเศษ ของประธานาธิบดีเนี่ยนะครับเพื่อคว่ำบาตรแล้วก็ขับนักการทูตรัสเซียจำนวน สิบ คนออกจากประเทศโดยมีการกล่าวหาว่ารัสเซียแทรกแซงการเลือกตั้งสหรัฐมีการโจมตีทางไซเบอร์ขนาดใหญ่และก็มีความเคลื่อนไหวที่เป็นปรปักษ์อื่นๆเนี่ยนะครับต่อสหรัฐอเมริกา คำสั่งพิเศษดังกล่าวเนี่ยจะเพิ่มข้อจำกัดของธนาคารสหรัฐในเรื่องการซื้อขายตราสารหนี้ของรัฐบาลรัสเซียด้วย ขับไล่นักการทูตรัสเซีย สิบ คนรวมถึงบางรายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับและก็มีการคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่รัสเซียอีก สามสิบสอง คนที่ถูกกล่าวหาว่าแทรกแซงการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขณะที่ตามแถลงการณ์ของทำเนียบขาวคำสั่งล่าสุดของโจไบเดนยังเป็นการตอบโต้รัสเซียที่ใช้การโจมตีทางไซเบอร์ต่อสหรัฐกับชาติพันธมิตรและก็หุ้นส่วนซึ่งทำเนียบขาวสื่อถึงเหตุการณ์ที่เรียกกันว่า SolarWinds นะฮะ หรือการแฮกระบบคอมพิวเตอร์ของรัฐบาลสหรัฐครั้งใหญ่เมื่อปีก่อนนั่นเองนะครับ ทั้งนี้เนี่ยโจไบเดนเนี่ยเซ็นคำสั่งคว่ำบาตรรัสเซียหลังจากเพิ่งเสนอจัดการประชุมสุดยอดร่วมกับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในสัปดาห์เดียวกันนี้เพื่อให้ทั้งสองประเทศนั้นลดความตึงเครียดที่มีต่อกันอย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับกระทรวงต่างประเทศของรัสเซียก็ระบุว่าการคว่ำบาตรนี้ไม่ช่วยสร้างโมเมนตัมให้เกิดการประชุมสุดยอดเลยและเมื่อทำเนียบขาวเผยมาตรการของตัวเองออกมาแล้วการตอบโต้ของรัสเซียก็เป็นสิ่งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นหมายความว่า หลังจากนี้ต้องดูนะครับว่าทางด้านรัสเซียนั้นจะมีการตอบโต้มาตรการดังกล่าวกับสหรัฐอเมริกาอย่างไรก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับทางด้านสื่อของตุรกีก็ได้มีการเปิดเผยข้อมูลกันออกมาว่าทางด้านสหรัฐนั้นเตรียมที่จะส่งเรือพิฆาตอย่างน้อยเนี่ยสองลำผ่านช่องแคบบอสฟอรัสมีการทำหนังสือแจ้งให้กับทางการของตุรกีเนี่ยรับทราบนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำกรุงอังการาก็ นะฮะมีการออกมาบอกว่าเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นการเข้าใจผิดของตุรกีนะครับ โดยล่าสุดนั้นเนี่ยแหล่งข่าวของรัฐบาลสหรัฐก็บอกว่าสหรัฐไม่เคยยืนยันกับตุรกีว่าจะมีการส่งเรือรบผ่านทะเลดำในระยะนี้ และก็บอกว่าเคยมีการแจ้งจริงนะครับว่าจะมีการเคลื่อนย้ายทางทหารผ่านทะเลดำแต่ไม่ได้หมายความว่าจะเป็นการส่งเรือรบผ่านเข้าไปบริเวณที่ทางด้านตุรกีนั้นได้ออกมาให้ข่าวนะครับจึงมีความเป็นไปได้สูงว่า รัฐบาลของตุรกีนั้นเข้าใจผิดนะครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าสถานการณ์ระหว่างสหรัฐกับรัสเซียนั้นมีความตึงเครียดมากขึ้นนะครับจากกรณีที่เชื่อมโยงมาจากเหตุการณ์ในดอนบาสที่ทางด้านกลุ่มกบฏนั้นก็สู้รบกับทางด้านรัฐบาลทหารของกองกำลังรัฐบาลยูเครนนะครับแล้วรัสเซียก็ส่งกองกำลังทหารเข้าไปประชิดชายแดนของยูเครนรวมถึงบริเวณลิทัวเนียลัตเวียเนี่ยนะฮะ ดังนั้นเนี่ยก็เลยทำให้สถานการณ์ระหว่างทางด้านรัสเซียกับกลุ่มนาโต้และก็สหรัฐอเมริกาตึงเครียดแต่ว่านี่เป็นเรื่องของการขับไล่ทูตเนี่ยนะฮะ มันก็จะนำไปสู่เรื่องของการ ตอบโต้กันไปในอนาคตก็จะยิ่งทำให้สถานการณ์นั้นมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตึงเครียดมากยิ่งขึ้นดังนั้นจับตานะครับกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งที่บานปลายหรือไม่อย่างไรเป็นเรื่องที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับที่จะต้องรับรู้รับทราบและจะต้องติดตามมันอย่างใกล้ชิดเพราะว่าไม่ว่ารัสเซียเองไม่ว่าสหรัฐอเมริกาเองล้วนเป็นมหาอำนาจที่มีผลกระทบต่อเนื่องเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกับประเทศไทยของเราอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยครับ